สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้ที่จะเลือกเน้นเฉพาะสิ่งที่สำคัญในชีวิต แล้วก็โยนสิ่งที่ไม่สำคัญต่อชีวิตของเราทิ้งไปนะครับ เราอยู่ในยุคแห่งโอกาส ไม่ว่าเราต้องการเลือกอาชีพอะไร เราจะทำงานร่วมกับคนอื่น หรือจะคิดสร้างงานใหม่ๆขึ้นมาเอง เราก็มีตัวเลือกมากมายที่จะให้เลือกและก็ทำนะครับ แต่เหตุใดผู้คนจำนวนมากจึงไม่มีความสุขอย่างแท้จริงที่จะมีชีวิตอยู่ทำไมพวกเราหลายคนถึงยังคงเครียดและก็ไม่สมหวัง และในท้ายที่สุดคนเราควรมีทุกสิ่งที่เราต้องการนะครับ สาเหตุอาจจะเป็นเพราะเรากำลังพยายามทำทุกอย่างให้ได้ทุกเรื่อง เรามีตัวเลือกมากมายที่เปิดให้เราเลือก จนสุดท้ายเราก็มุ่งความสนใจไปที่ตัวเลือกแล้วก็โอกาสต่างๆแบบสเปะสปะมั่วไปหมดนะครับ กล่าวโดยสรุปก็คือเรากำลังทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมีความสำคัญเท่ากันหมด และทำให้เราเหนื่อยจนตัวเองอาจจะหมดไฟ แล้วเราจะทำอย่างไรได้บ้างแทนที่จะทำแบบที่ว่ามานะครับ เมื่อมีสัญญาณที่บอกว่าเราเหนื่อยมาก หรือว่าเราทำอะไรไม่สำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันอย่างชัดเจน เราจำเป็นจะต้องค้นหาว่าอะไรสำคัญที่สุดสำหรับเรา แล้วก็มุ่งความสนใจไปที่สิ่งนั้น ส่วนอย่างอื่นเราก็ไม่ควรสนใจมันให้มาก คือเอาจริงๆก็คือไม่ต้องสนใจมันเลยนะครับ วิธีคิดแบบนี้จะช่วยให้คุณค้นพบว่าสิ่งไหนสำคัญพอที่จะให้คุณสนใจ และทุ่มเทสิ่งที่คุณมีทั้งหมดให้กับมันนะครับ ใน EP นี้เราจะได้เข้าใจว่าทำไมคุณถึงไม่ควรเปรียบเทียบตัวเองกับวงเมทัลลิก้า การวิจารณ์ตนเองนั้นเป็นกุญแจสู่ความถูกต้อง และเหตุใดความตายจึงควรเป็นจุดจบของพวกเราทุกคนนะครับ แนวคิดข้อที่1นะครับ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรในชีวิต คุณก็จะพบกับความลำบากทั้งนั้น ดังนั้นคุณต้องค้นหาการต่อสู้ที่คุ้มค่าตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ คุณต้องการอะไรจากชีวิตจริงๆ กล่าวอีกนัยหนึ่งคือเป้าหมายสูงสุดของชีวิตคุณคืออะไร อะไรคือความสำเร็จที่คุณต้องการเขียนไว้บนหินป้ายหลุมฝังศพ หรือว่าในหนังสือแจกงานศพของคุณ มันไม่ใช่คำถามที่ง่ายจะตอบเลยใช่ไหม แน่นอนว่าพวกเราหลายคนอาจจะพูดได้ว่าเราต้องการความสุข เราต้องการครอบครัวที่อบอุ่นและรักเรา และเราต้องการงานที่เราชอบ แต่สิ่งเหล่านี้เป็นความต้องการหรือว่าความอยากได้ที่ค่อนข้างจะคลุมเครือและกว้างใหญ่มากเกินไป และความทะเยอทะยานที่คลุมเครือนี้จะเป็นปัญหา เพราะว่ามันจะไม่มีแรงผลักดันที่ทรงพลังมากพอ ให้คุณพยายามไปสู่ความสำเร็จนั่นเองครับ น่าเสียดายที่หากว่าคุณต้องการไปแต่ละจุดในชีวิต คุณจะต้องพยายาม การบรรลุเป้าหมายของคุณจะต้องทำงานหนัก และต้องใช้ความอุตสาหะอย่างมาก และรับประกันได้เลยว่าจะมีความพ่ายแพ้ ความผิดพลาด และความยากลำบากในระหว่างทางอย่างแน่นอนนะครับ หากคุณไม่มีเป้าหมายที่ตั้งใจจะไปให้ถึงอย่างแน่นอน คุณจะลังเลเมื่อคุณเผชิญกับความทุกข์ยาก สมมติว่าวันนี้คุณเป็นพนักงาน หรือว่าเป็นหัวหน้างานระดับเริ่มต้น และการเป็น CEO คือเป้าหมายของคุณ ถ้ามองที่ปลายทางอย่างเดียว การเป็น CEO นั้นฟังดูเท่และก็มีรายได้สูงอย่างแน่นอน ถ้าแค่นึกถึงอำนาจที่มีรายได้ที่ได้รับใครๆก็อยากเป็น CEO แต่ความจริงอีกด้านก็คือการเป็น CEO นั้นไม่ง่ายเหมือนการเดินเล่นในสวนแบบสบายๆ CEO จำนวนมากทำงาน 60 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เป็นเรื่องปกติ พวกเขาต้องทำการตัดสินใจที่ยากลำบาก และต้องพร้อมที่จะปลดหรือว่าเลิกจ้างพนักงานครั้งแล้วครั้งเล่า ถ้าหากว่าคุณไม่อยากเป็น CEO คุณก็ต้องดิ้นรนอย่างมากกับการทำงานหนักในตำแหน่งหรือหน้าที่อะไรสักอย่างอยู่ดี แต่โอกาสในการประสบความสำเร็จของคุณก็จะน้อยลง เนื่องจากการต่อสู้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะเลือกทำหรือเลือกเป็นอะไร คุณอาจจะคิดว่าการสละชีวิตฆราวาสออกบวช ปฏิบัติอย่างเคร่งครัด หรือออกเดินธุดงค์เป็นชีวิตที่สงบไม่ต้องต่อสู้ แต่ก็นั่นแหละครับ การจะเป็นพระที่ดี คุณก็ต้องต่อสู้กับกิเลสและการปฏิบัติที่เคร่งครัด นั่นก็นับว่าเป็นการต่อสู้ประเภทหนึ่งเหมือนกัน คุณจึงต้องหาสิ่งที่ควรค่าแก่การต่อสู้ดิ้นรนเพื่อให้ได้มา คุณต้องระบุให้ชัดเจนถึงสิ่งที่คุณชอบ คุณอยากทำจริงๆ การทำงานในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข หมายความว่าคุณจะไม่เพียงแต่ไม่รู้สึกเหนื่อยหน่าย หรือว่ามีความทุกข์จากการต่อสู้ที่ต่อเนื่องยาวนานเท่านั้น แต่คุณกลับจะรักมันมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่มีประโยชน์ที่จะมองหาชีวิตที่ง่ายดายทุกอย่าง ชีวิตที่สบายตลอดเวลา ชีวิตที่ปราศจากความทุกข์ยากใดๆ วิธีเดียวที่คุณจะก้าวไปข้างหน้าก็คือ การหาเป้าหมายที่คุณต้องการต่อสู้เพื่อมันให้เจอ อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญพอๆกันก็คือ การปฏิเสธการต่อสู้ดิ้นรนทำงานที่ไม่ทำให้คุณมีความสุข จงเป็นคนใจเด็ดและหยุดไล่ตามสิ่งต่างๆในชีวิตที่ไม่ทำให้คุณมีความสุข จดจ่อกับสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดไม่กี่อย่างในชีวิตของคุณ แล้วหยุดสนใจสิ่งอื่นทั้งหมด ข้อ 2 ความทุกข์สามารถนำไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าคุณไม่มีค่านิยมที่ถูกต้อง คุณก็จะไม่มีทางมีความสุขได้เลย ตัวอย่างที่ดีที่สุดของความสำเร็จผ่านการต่อสู้ สามารถพบได้บ่อยในโลกของศิลปะ คนเรามักจะจินตนาการว่าศิลปินที่เก่งนั้น มักจะเป็นคนที่ยากจนและก็ด้อยค่า คนที่ปฏิเสธที่จะยอมแพ้จนกว่าอัจฉริยะของเขาหรือเธอจะได้รับการยอมรับ และกฎตายตัวนี้มีความแม่นยำมากกว่าที่คุณคิด มาฟังเรื่องของมือกีตาร์เดฟ มัสเทนในปี 1983 มัสเทนถูกไล่ออกจากวง ในขณะที่วงของพวกเขากำลังอยู่บนจุดสูงสุดของชื่อเสียง ด้วยความโกรธที่ถูกปฏิเสธ มัสเทนจึงตั้งใจแน่วแน่ที่จะแสดงให้อดีตเพื่อนร่วมวงของเขาเห็นว่า พวกเขาคิดผิดมากแค่ไหน เป็นเวลา 2 ปีที่เขาทำงานอย่างไม่ลดละเพื่อพัฒนาทักษะของตัวเขาเอง และค้นหานักดนตรีเพื่อสร้างวงดนตรีที่ดียิ่งขึ้นขึ้นมาใหม่ วงดนตรีที่เขาก่อตั้งขึ้นมาก็คือวง Megadeth ซึ่งเป็นวงดนตรียอดนิยมที่มียอดขายแผ่นเสียงมากกว่า 25 ล้านแผ่น ซึ่งถือว่ามหาศาลมากในสมัยนั้นนะครับ อย่างไรก็ตามแม้ว่าเมกาเดธจะประสบความสำเร็จ แต่มัสเทนก็ยังไม่มีความสุข เขายังคงตัดสินความสำเร็จของเขากับความสำเร็จของวงดนตรีวงเก่าของเขา น่าเสียดายมากสำหรับเขา เพราะว่าวงดนตรีที่ว่านั้นก็คือวงเมทัลลิก้าซึ่งเป็นหนึ่งในวงดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมา เนื่องจากเขาเปรียบเทียบตัวเองกับวงเมทัลลิก้า มัสเทนจึงคิดว่าตัวเองล้มเหลว ทั้งๆที่ในฐานะนักดนตรีหรือว่านักกีตาร์เขาประสบความสำเร็จมากอย่างเห็นได้ชัด ความไม่มีความสุขอย่างต่อเนื่องของมัสเทน เน้นย้ำถึงอันตรายทั่วไปที่คนเราจะพบเสมอ นั่นก็คือการเอาความสำเร็จของใครสักคนไปวัดแล้วก็เทียบกับความสำเร็จของคนอื่น สำหรับมัสเทน วิธีเดียวที่เขาจะรู้สึกประสบความสำเร็จ ก็คือต้องประสบความสำเร็จมากกว่าเพื่อนร่วมวงในอดีต ซึ่งหมายความว่าเขาจะต้องพบกับความผิดหวังไปตลอดชีวิต คนเราควรจะรู้โดยไม่ต้องให้ใครมาบอกว่าเราต้องค้นหาคุณค่าหรือค่านิยมที่ดีต่อจิตใจของเรา เพื่อตัดสินความสำเร็จของตัวเราเอง ไม่ใช่ให้ค่านิยมของคนอื่นมาตัดสินเรา พีทเบสเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าค่านิยมหรือวิธีคิดที่ถูกต้องสามารถนำไปสู่ความสุขได้อย่างไร เขาตกอยู่ในสถานการณ์คล้ายกับเดฟมัสเตน เบสถูกไล่ออกจากวงที่กำลังไต่ระดับความมีชื่อเสียงขึ้นมา วงที่พีทเบสเคยเป็นมือกลองและถูกไล่ออกมาก็คือวง The Beatles วงดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลอีกวงหนึ่ง เมื่อมองดูอดีตเพื่อนร่วมวงขึ้นสู่จุดสูงสุด เบสก็ตกอยู่ในภาวะซึมเศร้าอย่างหนัก แต่แล้วเขาก็เปลี่ยนค่านิยมของเขา เขาตระหนักว่าสิ่งที่เขาต้องการจริงๆในชีวิต คือครอบครัวที่รักและชีวิตในบ้านที่มีความสุข แน่นอนว่าเขายังอยากเล่นดนตรีอยู่ แต่เขาไม่อยากให้ความสำเร็จทางดนตรี หรือว่าการขาดมันไปมากำหนดชีวิตของเขา การปรับโฟกัสใหม่นี้นำไปสู่ชีวิตที่มีความสุขและเติมเต็ม และเบสยังกลับไปสนุกกับการทำเพลงอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เขามีความสุขอยู่ในวงดนตรีที่ประสบความสำเร็จน้อยกว่า ดังนั้นค่านิยมหรือสิ่งที่เรายึดเหนี่ยวด้วยใจ จึงสำคัญกว่าความสำเร็จในแง่ของความสุข และเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในวิธีค้นหาค่านิยมที่เหมาะสมในการใช้ชีวิตในรูปแบบของเรา ข้อ 3 หลายคนมักให้ความสำคัญกับค่านิยมแย่ๆ ดังนั้นการหาค่านิยมดีๆสักเรื่องจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ ในหัวข้อที่ผ่านมาเราจะเห็นแล้วว่าการวัดคุณค่าของตัวเอง โดยการเปรียบเทียบกับคนอื่นนั้น รังแต่จะนำไปสู่ความผิดหวังแล้วก็เป็นทุกข์ แต่นี่เป็นเพียงหนึ่งในค่านิยมแย่ๆจำนวนมากมาย ซึ่งสามารถทำให้คุณหลงทางที่จะไปสู่ความสุขของคุณได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรื่องของความสุข หลายคนเลือกที่จะให้ความสำคัญกับความสุขในชีวิต และการไล่ตามความสุขแบบที่ไม่ดีต่อสุขภาพ และหลายคนก็ยังมีค่านิยมที่จะหาความสุขจากการเสพยา การนอกใจคู่ครอง หรือว่าการกินอย่างตะกละตะกลามจนเป็นอันตรายต่อสุขภาพ การวิจัยพบว่าคนที่ยึดถือว่าความสุขลักษณะนี้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต มีแนวโน้มที่จะวิตกกังวลและหดหู่ใจในภายหลังนะครับ ค่านิยมแย่ๆอีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้ความสำเร็จทางวัตถุเป็นเกณฑ์ในการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นความทะเยอทะยานอยากได้รถที่ใหญ่กว่าของเพื่อน หรืออยากได้นาฬิกาหรูเรือนใหม่ทั้งๆที่มีอยู่แล้วมากมาย ค่านิยมเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมดาอย่างไม่น่าเชื่อ และหลายคนก็คงจะเคยซื้อมันมาบ้างแล้วและพบว่ามันไม่ได้ทำให้ความเป็นอยู่ดีขึ้น การศึกษาวิจัยพบว่าเมื่อความต้องการขั้นพื้นฐานในชีวิตของเรามีครบแล้ว ความร่ำรวยที่เพิ่มขึ้นไม่ได้เพิ่มความสุขขึ้นไปตามอัตราส่วนของทรัพย์สินที่มีเพิ่มขึ้นและการไล่ตามความมั่งคั่งอย่างบ้าคลั่งนะครับ มันอาจจะส่งผลเสียด้วยซ้ำหากเราเลือกที่จะไล่ตามมันจนให้ความสำคัญอยู่เหนือค่านิยมที่ได้ชื่อว่าเป็นค่านิยมพื้นฐานทั่วไปของมนุษย์อย่างเช่นความสุขของครอบครัวความซื่อสัตย์ความสุจริตเที่ยงธรรมเป็นต้นนะครับ แล้วคุณจะหลีกเลี่ยงค่านิยมแย่ๆได้อย่างไร การยึดติดอยู่กับค่านิยมห่วยๆส่วนใหญ่มักจะเกิดจากการที่คนเราไม่ได้เคยคิดถึงคุณค่าของสิ่งที่คุ้มค่าและมีความหมายจริงๆ ดังนั้นหากคุณไม่ต้องการเป็นทั้งคนเห็นแก่ตัวหรือคนโลภอยากได้รถเบนซ์คันใหม่ของเพื่อนบ้านคุณต้องระบุคุณค่าที่ควรค่าแก่การใช้ชีวิตจริงๆของคุณ ค่านิยมที่ดีเหล่านี้ควรจะมีคุณลักษณะต่อไปนี้ก็คือ อยู่บนพื้นฐานของความจริงเป็นประโยชน์ต่อสังคม มีผลทันทีและคุณสามารถควบคุมได้ จงซื่อสัตย์ที่จะระบุค่านิยมจริงๆของคุณออกมา ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่มีค่ามากในการใช้ชีวิตเพราะว่าคุณสามารถควบคุมมันได้ มีเพียงคุณเท่านั้นที่ตัดสินใจได้ว่าจะซื่อสัตย์หรือไม่นอกจากนั้นไม่มีใครรู้ ให้ค่านิยมของคุณขึ้นอยู่กับความเป็นจริง และเนื่องจากมันให้ผลลัพธ์ที่ดีแก่คนอื่นด้วยค่านิยมของคุณจึงเป็นประโยชน์ ตัวอย่างค่านิยมอื่นๆที่เป็นไปตามเกณฑ์ทั้ง3ประการข้างต้นก็ได้แก่ความคิดสร้างสรรค์ความเอื้ออาทรและก็ความอ่อนน้อมถ่อมตน แน่นอนว่าถ้าคุณไตร่ตรองอย่างดีแล้วทุกอย่างและคุณตอบตัวเองได้ว่าสุดท้ายแล้วบ้านหรูแบบที่เพื่อนสนิทของคุณโพสต์ในโซเชียลหรือรถหรูราคาแพงแบบที่เพื่อนบ้านของคุณเพิ่งถอยมายังคงเป็นค่านิยมที่แท้จริงของชีวิตคุณอย่างไม่เปลี่ยนแปลงคุณต้องการมันจริงๆจากใจและนั่นคือตัวคุณ ก็จงออกไปไล่ล่ามันตามที่คุณต้องการ คุณอาจจะไม่ต้องทุกข์หรือรู้สึกว่างเปล่าในภายหลัง ประเด็นสำคัญก็คือคุณต้องได้ถามตัวเองและพิจารณาอย่างรอบคอบจากใจสักครั้งก่อนสรุปนะครับ ประเด็นที่ 4 บางครั้งเรารู้สึกเหมือนเป็นเหยื่อแต่การเปลี่ยนแปลงทางด้านบวกจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณรับผิดชอบชีวิตอย่างเต็มที่ ทุกๆปีนักวิ่งสมัครเล่นหลายพันคนเข้าร่วมการแข่งขันวิ่งมาราธอนหลายคนทำเช่นนั้นเพื่อหาเงินบริจาคการกุศล แม้ว่าจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมายเพื่อไปให้ถึงเส้นชัยแต่นักวิ่งมาราธอนส่วนใหญ่ก็ภูมิใจในความสำเร็จของพวกเขา ตอนนี้ลองนึกภาพว่าแทนที่จะเป็นอาสาสมัครวิ่งมาราธอนคุณกลับถูกบังคับให้เข้าร่วมวิ่ง ไม่ว่าคุณจะวิ่งได้ดีแค่ไหนมีโอกาสที่คุณจะเกลียดประสบการณ์ทั้งหมดจากการวิ่งครั้งนั้น ความรู้สึกถูกบังคับให้ทำอะไรบางอย่างนั้นทำให้ความสุขหายไป น่าเศร้าที่พวกเราหลายคนใช้ชีวิตราวกับว่าประสบการณ์ของเราถูกคนอื่นกำหนดมาให้เราอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์งานที่ล้มเหลว การถูกปฏิเสธจากคนที่เรารัก หรือแม้แต่การพลาดรถประจำทาง เรามักมองว่าตัวเองเป็นเหยื่อที่ไม่มีความสุขจากสถานการณ์ต่างๆในชีวิต มาดูตัวอย่างสุดขั้วของปรากฏการณ์นี้กัน วิลเลียม เจมส์ เกิดในครอบครัวที่มั่งคั่ง และได้รับสิทธิพิเศษในอเมริกาสมัยศตวรรษที่ 19 ด้วยความทุกข์ทรมานจากสุขภาพ เขามักจะมีอาการอาเจียนและปวดหลัง ความฝันแรกของเขาคือการเป็นจิตรกร แต่เขาพยายามดิ้นรนเพื่อสร้างชื่อเสียง และพ่อของเขามักจะเยาะเย้ยว่าเขาไม่มีพรสวรรค์ เขาจึงตัดสินใจประกอบอาชีพด้านการแพทย์ และจากนั้นเขาก็ลาออกจากโรงเรียนแพทย์ เจมส์ไม่สบายและไม่มีความสุข เขาไม่ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัว งานที่เขาทำก็ไม่ช่วยให้เขามีความสุข เจมส์คิดฆ่าตัวตาย แต่บังเอิญเขาได้อ่านผลงานของนักปรัชญาชาลส์เพียร์ส ข้อคิดที่สำคัญของเพียร์สก็คือ ทุกคนควรรับผิดชอบชีวิตของตนเอง 100% นั่นเป็นข้อความที่โดนใจเจมส์เป็นอย่างยิ่ง เจมส์ตระหนักว่าความทุกข์ของเขาเกิดจากความเชื่อว่าเขาตกเป็นเหยื่อของอิทธิพลภายนอก ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วยหรือการวิพากษ์วิจารณ์จากพ่อ เขาโทษสถานการณ์ของเขาในสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้ และสิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกไร้อำนาจ เขาตระหนักว่าเขาต้องรับผิดชอบต่อชีวิตและการกระทำของเขา และด้วยพลังแห่งความคิดนี้ เขาจึงเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง หลังจากทำงานหนักหลายปี เจมส์ก็กลายเป็นผู้บุกเบิกด้านจิตวิทยาของอเมริกา ดังนั้นหากคุณเคยหรือกำลังรู้สึกเหมือนตกเป็นเหยื่อ ให้นึกถึงวิลเลียมเจมส์และพยายามรับผิดชอบต่อชีวิตของคุณเอง 100% ลองจินตนาการว่าคุณถูกแฟนทิ้ง มันคงง่ายเกินไปที่จะตำหนิคนรักเก่าของคุณว่าโหดร้ายและไม่สนใจใยดีคุณ แต่จะเป็นการดีกว่าที่จะดูว่าคุณต้องรับผิดชอบต่อความล้มเหลวของความสัมพันธ์นี้อย่างไรบ้าง บางทีคุณอาจจะไม่ได้แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบที่สมดุลกัน หรือว่าบางทีคุณอาจจะไม่สนับสนุนความทะเยอทะยานที่คู่รักของคุณอยากจะทำให้ได้อยากจะไปให้ถึง คุณสามารถหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดได้ในอนาคต โดยตระหนักรู้และแก้ไขข้อผิดพลาดของคุณ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถมีชีวิตที่ดีขึ้น และก็มีความสุขมากขึ้นได้ในอนาคต ประเด็นที่ 5 เรามักจะหลบหนีเมื่อตัวตนของเราถูกคุกคาม แต่ศาสนาพุทธสามารถช่วยคุณได้ ลองนึกภาพคุณเป็นผู้จัดการอาวุโสของบริษัทขนาดใหญ่ที่มีชื่อเสียง คุณชอบงานของคุณและชอบรายได้ที่มาก คุณมีรถสวย เสื้อผ้าดี และได้รับความเคารพนับถือจากเพื่อนร่วมงาน ที่สำคัญที่สุด คุณชอบที่จะเป็นผู้จัดการอาวุโส การเป็นผู้จัดการอาวุโส คือสิ่งที่คุณเป็น ตอนนี้ลองนึกภาพว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ขึ้นสู่จุดสูงสุดไปเป็น CEO อย่างไรก็ตาม โอกาสนั้นไม่ได้มาง่ายๆ โดยปราศจากความเสี่ยงหลายอย่างที่คุณจะต้องแลก หากคุณไม่สามารถทำหน้าที่ CEO ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ คุณอาจจะสูญเสียทุกอย่าง ทั้งงาน ทั้งรถ ความเคารพ และสิ่งสำคัญที่สุดคือตัวตนของคุณ คุณจะคว้าโอกาสนี้หรือไม่ คนจำนวนมากเลือกที่จะไม่เสี่ยง นี่เป็นพฤติกรรมทั่วไปของคนทั่วไปที่จะมีแนวโน้มที่จะหลบหนีสิ่งที่คุกคามตัวตนของเรา แม้ว่าการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่สำคัญ เช่นที่ยกตัวอย่างเอาไว้ข้างต้นอาจจะฟังดูฉลาด แต่การที่เราหมดหวังที่จะปกป้องตัวตนของเรา มันจะเป็นอุปสรรคแก่ตัวเรามากกว่าจะสร้างผลดีให้กับเรานะครับ ตัวอย่างเช่น ศิลปินและนักเขียนสมัครเล่นหลายคน ปฏิเสธที่จะเผยแพร่หรือว่าขายผลงานของตน พวกเขากลัวว่าหากแสดงศิลปะหรืองานเขียนแล้วจะไม่มีใครชอบ พวกเขากลัวว่าการพยายามแล้วเกิดความล้มเหลว มันจะทำลายตัวตนของพวกเขา ตัวตนที่สร้างขึ้นจากความเป็นไปได้ในการเป็นศิลปินที่ยิ่งใหญ่ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่เคยลองพยายามทำมันนะครับ โชคดีที่ศาสนาพุทธมีวิธีที่จะบรรเทากฎแห่งการหลีกเลี่ยงที่ว่านี้ ศาสนาพุทธสอนว่าตัวตนเป็นภาพลวงตา ไม่ว่าคุณจะให้คำนิยามอะไรกับตัวเอง จะรวย จน สุข เศร้า ประสบความสำเร็จ ล้มเหลว มันเป็นเพียงโครงสร้างทางจิตใจเท่านั้น สิ่งเหล่านั้นไม่มีอยู่จริง ไม่มีตัวตน และเราไม่ควรปล่อยให้มันบงการชีวิตของเรา ดังนั้นคุณต้องเรียนรู้ที่จะละทิ้งตัวตนของคุณ การปลดปล่อยตัวเองออกจากตัวตนที่คุณสร้างขึ้น อาจจะเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ถืองานเป็นเรื่องหลักของชีวิต หรือเป็นคนบ้างาน และนี่หมายความว่าคุณจะให้ความสำคัญกับงานมาเป็นอันดับแรกเสมอ และให้ความสำคัญกับครอบครัวและงานอดิเรกเป็นลำดับที่2 จงปลดปล่อยตัวเองจากภาพลักษณ์ที่เป็นข้อจำกัดนี้ และคุณสามารถทำทุกอย่างที่ทำให้คุณมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นการใช้เวลากับลูกๆของคุณมากขึ้น หรือใช้เวลาในการปลูกต้นไม้ 2-3 ต้นในมุมเล็กๆที่หน้าบ้านของคุณ ข้อ 6 คุณต้องยอมรับความผิดพลาดและความไม่มั่นใจของคุณ หากต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกนะครับ คุณเกลียดคนที่น่ารำคาญ คนที่มักคิดว่าพวกเขาถูกต้อง คนประเภทที่คิดว่าตัวเองรู้ทุกอย่าง แม้เมื่อคุณบอกพวกเขาว่าผิดก็จะไม่ฟัง ใช่หรือไม่ ขอบคุณสวรรค์ที่คุณไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่น่าเสียดายที่คุณเป็นแบบนั้น ในบางครั้งเราทุกคนมีความเข้าใจผิดคิดว่าเราถูกต้อง ทั้งๆที่เราไม่ถูกต้อง ตัวอย่างเช่น คู่รักคู่หนึ่งเพิ่งจะมั่นหมายกัน เจ้าบ่าวเกือบจะถูกทุกคนมองว่าเป็นคนดีและเป็นมิตร ยกเว้นพี่ชายของคู่มั่นฝ่ายหญิง เขาไม่หยุดวิพากษ์วิจารณ์การเลือกคู่ครองของน้องสาว และเชื่อมั่นว่าคู่มั่นของเธอจะลงเอยด้วยการทำร้ายเธอและเลิกรากัน คนส่วนใหญ่รู้ว่าพี่ชายผิด รวมถึงน้องสาวของเขาเองด้วย แต่พยายามแค่ไหน พวกเขากลับไม่สามารถทำให้พี่ชายหยุดคิดและก็หยุดพูดได้ เขาแสดงอาการเหมือนพวกเพ้อเจ้อในเรื่องนี้ออกมาตลอดเวลา หากคุณต้องการหลีกเลี่ยงการทำตัวเหมือนพี่ชายคนนี้ คุณต้องเต็มใจที่จะถามตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่าว่าคุณคิดผิดหรือเปล่า การทำเช่นนี้เท่านั้นที่คุณสามารถเอาชนะจุดบอดที่คุณเข้าใจผิดคิดว่าคุณถูกต้อง มันไม่ง่ายอย่างที่คิด บ่อยครั้งที่ความเชื่อผิดๆที่เราคิด มันเป็นแค่สิ่งปิดบังความไม่มั่นคงของเรา ซึ่งหมายความว่า โดยการตั้งคำถามกับการตัดสินใจและการกระทำของเราอย่างต่อเนื่อง เราจะเปิดเผยความจริงที่ไม่สบายใจเกี่ยวกับตัวเรา ย้อนกลับไปที่กรณีตัวอย่างของพี่ชายที่เอาแต่ใจตัวเอง เป็นไปได้ว่าการที่เขาไม่ชอบว่าที่เจ้าบ่าวกำลังซ่อนความไม่มั่นคงของตัวเองไว้ บางทีเขาอาจจะอิจฉาที่น้องสาวของเขากำลังมีความรัก แต่เขากลับไม่พบคนที่รักเขา บางทีเขาอาจจะอิจฉาเพราะน้องสาวของเขาให้ความสนใจคู่หมั้นของเธอ ไม่ใช่กับพี่ชายที่โตมาด้วยกันอย่างเขาอีกต่อไป เขาอาจจะโกรธด้วยซ้ำเพราะว่าน้องสาวของเขาไม่ค่อยใส่ใจกับสิ่งที่เขาต้องการ ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม มันง่ายกว่าสำหรับเขาที่จะตั้งสมมติฐานที่เสี่ยงต่อความผิดพลาด และไร้ความยุติธรรมสำหรับว่าที่เจ้าบ่าว มากกว่าที่จะไปจัดการกับความไม่มั่นคงในใจของตัวเองนะครับ โชคดีมากที่คุณไม่ต้องตกหลุมพรางเดียวกับพี่ชายของว่าที่เจ้าสาวคนนั้น การพร้อมที่จะตั้งคำถามกับความเชื่อ และเผชิญหน้ากับความไม่มั่นใจของตัวเอง จะทำให้คุณมีพฤติกรรมที่ดีต่อสุขภาพจิตของตัวเอง และก็มีความสุขมากขึ้น ข้อที่ 7 มนุษย์หวาดกลัวความตาย ดังนั้นพวกเขาจึงพยายามที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป และมันส่งผลอะไรบ้าง คุณอาจจะไม่ชอบคิดถึงเรื่องนี้ แต่สักวันหนึ่งคุณจะต้องตาย ความจริงที่น่าอึดอัดใจนี้ และวิธีที่เราจัดการกับมัน มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างมากกับการใช้ชีวิตของคนเรานะครับ เพื่อให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าความตายควบคุมชีวิตของเราได้มากน้อยเพียงใด เราสามารถอ่านได้จากงานของเออร์เนสต์ เบเกอร์ เบเกอร์เป็นแพทย์ด้านมานุษยวิทยา และเป็นคนรักอิสระไม่ยึดติดกับอะไร แม้ว่าแนวทางที่แหวกแนวและการตายก่อนวัยอันควร จะทำให้เขาไม่ได้เป็นที่ยอมรับในเชิงวิชาการยาวนานมากนัก แต่เขาก็เขียนหนังสือที่มีอิทธิพลมากเล่มหนึ่งเกี่ยวกับการตายก็คือหนังสือเรื่อง The Denial of Death ในหนังสือเล่มนี้เบเกอร์นำเสนอแนวคิดหลัก 2 ประการ อย่างแรกคือมนุษย์กลัวความตาย มนุษย์มีความสามารถในการคิดเกี่ยวกับสถานการณ์สมมุติต่างๆ ไม่เหมือนกับสัตว์อื่นๆ เราสามารถจินตนาการได้ว่าชีวิตของเราจะเป็นอย่างไร หากเราเลือกเรียนคณะอื่นในมหาวิทยาลัย หรือสมมุติง่ายๆ คือตัดสินใจจะเป็นเภสัชกรแทนที่จะเป็นครูเป็นต้น อย่างไรก็ตามความสามารถในการตั้งสมมติฐานนี้มีข้อเสีย เราสามารถจินตนาการได้ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไรหลังจากที่เราเลิกเป็นสิ่งที่เราเป็นแล้ว สิ่งนี้จะนำไปสู่แนวคิดหลักข้อที่ 2 ของเมเกอร์ก็คือ เนื่องจากเรารู้ว่าเราต้องตาย เราจึงพยายามสร้างมโนภาพว่าเราจะคงอยู่ต่อไป หลังจากที่เราจากไปแล้ว คนจำนวนมากใช้ชีวิตเพื่อแสวงหาวิธีเป็นอมตะที่พวกเขาจะได้ใช้ชีวิตอยู่ตลอดไป ความปรารถนานี้เองที่กระตุ้นให้บางคนวิ่งไล่ตามชื่อเสียง ในขณะที่บางคนพยายามสร้างชื่อเสียงในศาสนา ในเรื่องการเมืองหรือในด้านธุรกิจ แต่ความฝันที่จะเป็นอมตะนี้หลายครั้งกลับสร้างปัญหาให้กับสังคม ความปรารถนาของผู้คนที่จะสร้างโลกหรือควบคุมโลกได้ก่อให้เกิดสงคราม การทำลายล้างและความทุกข์ยาก ยิ่งไปกว่านั้นมันไม่ดีต่อสุขภาพจิตในฐานะคนคนหนึ่ง การที่ผู้คนคิดว่าตัวเองไม่อยากตาย อยากอยู่ตลอดไปทำให้เกิดความเครียดและวิตกกังวล โชคดีที่มีวิธีแก้ไขที่ตรงไปตรงมา เราต้องหยุดการดิ้นรนที่จะอยู่เป็นอมตะ เราจำเป็นต้องสร้างความคิดแบบที่ว่าช่างหัวมัน หรือถ้าคุณไม่มีปัญหากับคำหยาบ คุณอาจจะใช้คำพูดว่าช่างแม่ง ในเรื่องที่เกี่ยวกับชื่อเสียง อำนาจและความสมบูรณ์แบบไปทุกเรื่อง และมุ่งความสนใจไปที่คำว่าที่นี่และเดี๋ยวนี้แทนนะครับ มองหาความหมายของชีวิตในปัจจุบัน และพยายามเผื่อแผ่ความสุขและความสนุกสนานในทุกที่ที่คุณอยู่ การพยายามที่จะเป็นให้ได้ทุกสิ่งสำหรับทุกคนนำไปสู่ความเจ็บปวด หากคุณต้องการที่จะมีชีวิตที่มีความสุข ให้จดจ่อกับสิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณรัก ไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่คุณรู้สึกสนุกสนาน หรือมีความสัมพันธ์ที่ดี เลือกทำสิ่งที่มีคุณค่าต่อคุณมากที่สุด นอกจากนั้นสิ่งอื่นเป็นสิ่งที่ทำให้ไขว้เขวอย่างไร้จุดหมาย หยุดสนใจมันได้แล้ว สรุปสุดท้าย เราพยายามทำอะไรมากเกินไปในชีวิต หรือไม่ก็พยายามที่จะเป็นอะไรมากเกินไปในชีวิต ซึ่งนำไปสู่ความเครียดและไม่มีความสุข เราทุกคนต้องเรียนรู้ที่จะพูดว่าช่างหัวมันเถอะ หรือว่าช่างแม่งเกี่ยวกับสิ่งที่ทำให้เราเจ็บปวด เลือกเฉพาะสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ และสนใจจริงๆ แล้วก็พัฒนาวิธีการทำงาน วิธีการถนอมความรัก และมีชีวิตที่สร้างสรรค์มากขึ้น คำแนะนำที่สามารถนำไปใช้ได้จริง ลืมคำว่า FOMO และเรียนรู้ที่จะปฏิเสธ หากคุณต้องการโฟกัสเฉพาะสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณจริงๆ เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่คุณจะต้องพูดว่าไม่กับสิ่งอื่นๆทุกสิ่งทุกอย่าง ลืมคำว่า FOMO หรือว่า fear of missing out หรือว่าความกลัวที่จะพลาดโอกาส ความกลัวไม่ทันสมัย ความกลัวที่จะไม่อยู่ในกระแส ความกลัวที่จะตกขบวนไม่ทันคนอื่น ความกลัวที่จะไม่เหมือนคนอื่น ซึ่งจะทำให้เราเครียด ไม่ว่าคุณจะกลัวและพยายามไล่ตามมันมากแค่ไหน ความจริงที่คุณจะได้เจอก็คือ คุณจะพลาดสิ่งต่างๆ บางอย่างเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คุณไม่สามารถมีอาชีพที่สมบูรณ์แบบ มีเวลาให้ครอบครัวมากมายเท่าที่ต้องการ และมีชั่วโมงนับไม่ถ้วนเพื่อไปนอนเล่นบนชายหาดในวันที่มีแสงแดดสดใส แล้วก็ทำกิจกรรมทุกอย่างที่คนอื่นเขาทำกัน การไม่พลาดในสิ่งที่ถูกต้องนั้นสำคัญกว่าเสมอ ดังนั้นจงเลือกสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณ และไม่ต้องสนใจส่วนที่เหลือ จงตัดเยื่อใยอย่างเด็ดขาดโดยสิ้นเชิงสำหรับสิ่งเหล่านั้น ตัวอย่างเช่น เดินตามเส้นทางที่ CEO ชื่อดังโมฮัมเหม็ด เอล เอเรียน ผู้ซึ่งลาออกจากงานที่ทำรายได้มหาศาลในหลายบริษัท เพื่อที่เขาจะได้ใช้เวลากับลูกสาวตัวน้อยของเขามากขึ้น เนื้อหาใน EP นี้เรียบเรียงจากหนังสือชื่อดัง The Subtle Art of Not Giving a FCK ขออนุญาตไม่ออกเสียงคำท้ายแบบชัดๆนะครับ เนื่องจากอาจจะโดนแบนได้ หนังสือเล่มนี้เขียนโดยมาร์คแมนสัน ซึ่งมีเวอร์ชั่นภาษาไทยด้วยนะครับ ใช้ชื่อว่าชีวิตติดปีกด้วยศิลปะแห่งการช่างแม่ง ถ้าสนใจแนวคิดในเนื้อหาหนังสือนี้สามารถหามาอ่านกันได้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สามารถให้กำลังใจช่องได้ด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งนะครับ แล้วก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ